เราทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพในฝันนั้นนะครับ กล่องอาหารที่แบบเรียงกันสวยๆ ในตู้เย็น สีสันน่ากินมาก เตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์ที่ดู productive สุดๆ แต่ในชีวิตจริงนี่สิครับ หลายครั้งเลยที่ความพยายามของเรามันจบลงด้วยข้าวแฉะๆ อกไก่ที่เหนียวเหมือนยาง หรือไม่ก็ความรู้สึกผิดลึกๆว่า อาหารมื้อวันศุกร์ที่เราอุ่นในไมโครเวฟเนี่ย มันจะเหลือสารอาหารอะไรอยู่บ้าง
<laughs> เป็นภาพที่เห็นชัดมากเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาคุยกันแค่ว่า meal prep คืออะไรแบบผิวเผินนะครับ
ค่ะ
แต่เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า จะเอาชนะไอ้ศัตรูตัวฉกาจของการเตรียมอาหารล่วงหน้าเนี่ยยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสสัมผัสที่มันแย่ลง รสชาติที่จืดชืด และก็ความกังวลเรื่องคุณค่าทางอาหารที่มันหายไป ภารกิจของเราวันนี้คือทำยังไงให้มื้อเที่ยงของวันศุกร์ยังอร่อย และก็มีชีวิตชีวาได้เหมือนมื้อวันจันทร์
เป็นภารกิจที่ท้าทายแต่ทำได้แน่นอนค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ปัญหาคลาสสิกสุดๆ เลยดีกว่า ความแฉะ ความเละ คือผมเคยลองทำนะ เอาข้าวสวยร้อนๆเลย โปะด้วยผัดกะเพราแล้วก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นเลย พอวันพุธเอามากินนี่คือ โอ้โห กลายเป็นข้าวต้มกะเพราไปเลยครับ มันมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
หัวเราะเป็นประสบการณ์ร่วมของหลาย ๆ คนเลยค่ะ ปัญหานี้แก้ได้ตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ คือการเลือกชนิดอาหารแล้วก็การจัดเก็บที่ถูกต้อง อาหารที่เหมาะกับการทำ meal prep จริง ๆ มันต้องมีคุณสมบัติเหมือนเป็นนักสู้ในตู้เย็นหน่อย คือ 1. ต้องทนทาน อยู่ได้ 3-5 วันโดยรสชาติไม่เพี้ยน 2. คือ คืนชีพได้ดีหลังอุ่น 3. คือไม่อมน้ำจนเละ และสุดท้ายคืออุ่นง่าย แต่หัวใจสำคัญที่คนพลาดกันเยอะที่สุดอยู่ตรงวิธีเก็บค่ะ
วิธีเก็บที่ว่านี่คือการแยกส่วนที่พูดถึงกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่มันลึกกว่าแค่การแยกข้าวกับกับข้าว ความชื้นคือศัตรูตัวร้ายที่สุดในกล่อง meal prep ของเราเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ไอน้ำจากกับข้าวร้อนๆที่เราเพิ่งทำเสร็จ มันจะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ซึมกลับเข้าไปในข้าวทำให้ข้าวแฉะ หรือทำให้ผักลวกของเรากลายเป็นผักต้มเละๆ การแยกเก็บทุกอย่างออกจากกันเลยสำคัญมาก
โอ้ ผมเคยลองใช้กล่องแบบที่มีช่องแบ่ง หรือที่เรียกกันว่ากล่องเบนโตะอะครับ แต่บางทีซอสจากฝั่งหนึ่งมันก็ยังซึมไปอีกฝั่งอยู่ดี มันมีวัสดุหรือประเภทของกล่องที่กันได้ดีกว่าเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ กล่องที่มีช่องแบ่งก็สะดวกดีนะคะ แต่ถ้าเป็นเมนูที่มีน้ำเยอะๆ อย่างแกงหรือผัดซอสฉ่ำๆเนี่ย การใช้กล่องแยกกันไปเลยจะดีที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องวัสดุกล่องแก้วจะดีมากเรื่องการทำความสะอาดแล้วก็ไม่เก็บกลิ่น แต่ก็หนักแล้วก็แตกได้ ถ้าจะใช้พลาสติก ให้มองหาสัญลักษณ์ BPA free ที่ปลอดภัยกับอาหาร และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือซีลยางที่ฝาค่ะ ต้องหนาแล้วก็ปิดได้สนิทจริง ๆ เพื่อล็อกทุกอย่างไว้ในที่ของมัน ป้องกันทั้งความชื้นแล้วก็อากาศจากภายนอกเข้าไป
โอเค เรื่องความแฉะจากกับข้าวพอเข้าใจได้ แต่กับผักนี่สิครับ ผมเคยพลาดแบบน่าอายมาก คือผมตั้งใจดีมากเลยนะทำบรอกโคลีลวกเตรียมไว้ ปรุงสุกกำลังดีเลย พอวันพุธเปิดกล่องออกมา คือมันเละเป็นสีเขียวตุ่นๆ แล้วกลิ่นนี่อื้อหือไม่อยากจะนึกถึงเลยครับ
<laughs> นึกภาพออกเลยค่ะ นั่นเป็นเพราะเอนไซม์ในตัวผักเองค่ะ มันน่าทึ่งนะคะ ลองนึกดูว่าเอนไซม์พวกเนี้ยมันก็เหมือนมีปุ่มตั้งเวลาทำลายตัวเองอยู่ พอเราเก็บผักมา มันก็จะเริ่มกระบวนการย่อยสลายตัวเองทำให้ผักเหี่ยว เน่า แล้วก็เปลี่ยนสี แต่เรามีวิธีหยุดมันค่ะ
หยุดเวลาแล้วครับ ยังไงครับ
ด้วยการลวกหรือนึ่งสั้นๆ ค่ะ การให้ผักผ่านความร้อนเร็วๆ แค่ 1-2 นาที แล้วรีบน็อกน้ำเย็นทันที มันเหมือนเราไปกดปุ่มหยุดชั่วคราวบนนาฬิกาทำลายตัวเองของผักนะคะ กระบวนการนี้เรียกว่า blanching มันจะช่วยหยุดการทำงานของเอนไซม์ทำให้ผักคงความกรอบ สีสด แล้วก็รสชาติที่ดีไว้ได้นานกว่าการเก็บสดๆ หรือปรุงจนสุกเกินไปเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญคือตอนเตรียมให้ปรุงแค่ประมาณ 80%พอ เพราะมันจะไปสุกต่ออีกนิดตอนเรานำมาอุ่น
โอ้โห เหมือนเคล็ดลับในหนังไซไฟเลยนะเนี่ย กดปุ่มหยุดเวลาให้ผัก สรุปว่าศึกแรกเรื่องรสสัมผัส เราชนะได้ด้วยการแยกส่วน ใช้ภาชนะที่ถูกต้อง และการกดปุ่มหยุดเวลาให้ผัก โอเค งั้นเราไปต่อกันที่ศึกที่ 2 เลยครับ เรื่องความปลอดภัยและคุณค่าทางอาหาร ผมมีความเชื่อฝังหัวมาตลอดเลยว่า ต้องรอให้อาหารเย็นสนิทที่อุณหภูมิห้องก่อนถึงจะเอาเข้าตู้เย็นได้ ไม่งั้นตู้เย็นจะพัง สรุปว่ามันจริงไหมครับ
เป็นความเชื่อที่อยู่กับเรามานานแต่ก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ สิ่งที่อันตรายกว่าตู้เย็นทำงานหนักคือ ช่วงอุณหภูมิอันตรายหรือ danger zone ที่อยู่ระหว่าง 5-60 องศาเซลเซียสค่ะ นี่คือช่วงอุณหภูมิที่แบคทีเรียที่ทำให้อาหารเป็นพิษ เติบโตได้รวดเร็วที่สุดแบบทวีคูณเลย การปล่อยอาหารทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกินไป ก็เหมือนเราเปิดบุฟเฟ่ต์ให้แบคทีเรียมาปาร์ตี้กันเลยค่ะ
เอ๊ะแต่ผมก็เคยได้ยินมาอีกเหมือนกันว่าการเอาซุปหม้อใหญ่ร้อนๆยัดเข้าตู้เย็นไปเลยก็ไม่ดี เพราะมันจะไปเพิ่มอุณหภูมิในตู้เย็นทำให้อาหารอย่างอื่นพลอยจะเสียไปด้วย ตกลงเราควรจะทำยังไงกันแน่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความจริงอีกด้านหนึ่ง หัวใจสำคัญจึงไม่ใช่การเอาเข้าตู้เย็นภายใน 2 ชั่วโมง แต่คือการทำให้อาหารเย็นลงอย่างรวดเร็วที่สุด ถ้าเป็นอาหารปริมาณมากอย่างซุปหม้อใหญ่ แทนที่จะเอาทั้งหม้อร้อนๆเข้าตู้เย็น ให้เราแบ่งใส่ภาชนะที่ตื้นและกว้างขึ้น หรือถ่ายใส่ถุงซิปล็อกแล้วแผ่ให้แบนๆ เพื่อเพิ่มพื้นผิวสัมผัสกับความเย็น หรือจะใช้วิธีหล่อด้วยน้ำแข็งรอบๆภาชนะก็ได้ วิธีนี้จะช่วยให้อุณหภูมิของอาหารลดลงผ่านช่วงอันตรายได้เร็วขึ้นมาก โดยไม่ไปกระทบกับของอย่างอื่นในตู้เย็นค่ะ
เข้าใจละกระจ่างเลย คือเป้าหมายคือลดอุณหภูมิให้เร็วที่สุด แล้วถ้าเราอยากเก็บให้นานกว่า 3-4 วัน การแช่แข็งคือคำตอบใช่ไหมครับ แต่ผมก็เจอปัญหาอีก คือพอเอาเนื้อไก่ออกมาจากช่องฟรีซบางทีมันจะมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะเป็นฝ้าขาวๆ พอละลายแล้วเนื้อก็แห้งๆ แปลกๆ นั่นมันคืออะไรครับ
อ๋อ สิ่งนั้นเรียกว่า freezer burn ค่ะ มันไม่ได้ทำให้อาหารเป็นอันตรายนะคะ แต่มันทำลายรสสัมผัสและรสชาติอย่างรุนแรงเลย มันเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าการระเหิด คือโมเลกุลของน้ำในอาหารกลายจากของแข็งหรือน้ำแข็ง เป็นไอโดยตรงเลย โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว เพราะสัมผัสกับอากาศแห้งๆในช่องแช่แข็งนานๆ ผลก็คืออาหารส่วนนั้นจะสูญเสียความชุ่มชื้นไป กลายเป็นเนื้อแห้งๆ สากๆ ค่ะ
แล้วเราจะป้องกันกองทัพอากาศแห้งในช่องฟรีซไม่ให้มาโจมตีอาหารของเราได้ยังไงครับ
ศัตรูของมันคืออากาศค่ะ เราต้องกำจัดอากาศออกจากภาชนะให้ได้มากที่สุด ถ้าใช้กล่องให้กดอาหารลงไปให้แน่น แล้วอาจจะใช้พลาสติกแรปปิดทับบนผิวอาหารก่อนปิดฝาอีกชั้น ถ้าใช้ถุงซิปล็อก ให้ค่อยๆ จุ่มถุงลงในน้ำ ระวังอย่าให้น้ำเข้านะคะ เพื่อให้แรงดันน้ำไล่อากาศออกให้หมดก่อนจะปิดถุงให้สนิท วิธีนี้จะช่วยปกป้องอาหารของเราจาก freezer burn ได้ดีมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ได้เทคนิคป้องกันไปครบแล้ว แต่คำถามใหญ่ที่สุดที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ พอเราทำทุกอย่างถูกต้อง เอาอาหารมาอุ่นในไมโครเวฟ เรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ว่ามันยังดีต่อสุขภาพ ทั้งๆที่เราอาจจะกำลังทำลายวิตามินและสารอาหารดีๆ ไปหมดแล้ว ด้วยคลื่นไมโครเวฟ
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องยอมรับความจริงว่าการอุ่นซ้ำมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียสารอาหารบางชนิด โดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในน้ำและไวต่อความร้อน อย่างวิตามินซีและวิตามิน B บางตัว แต่ข่าวดีคือการสูญเสียนั้นอาจไม่มากเท่าที่เราคิด และเราควบคุมมันได้ค่ะ จริงๆ แล้วการอุ่นด้วยไมโครเวฟที่ใช้เวลารวดเร็ว อาจจะรักษาสารอาหารไว้ได้ดีกว่าการเอาไปอุ่นในกระทะ หรือเตาอบที่ใช้ความร้อนนานกว่าด้วยซ้ำ
จริงเหรอครับ แล้วเราจะควบคุมการสูญเสียที่ว่านี่ยังไงได้บ้างครับ
มี 4 ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกที่สำคัญมากคือ อุ่นเท่าที่กิน แบ่งอาหารเป็นกล่องสำหรับ 1 มื้อเสมอ การเอาอาหารหม้อใหญ่ออกมาอุ่นทั้งหมด แล้วกินไม่หมด เอากลับไปแช่ แล้วมาอุ่นอีกรอบ การอุ่นซ้ำๆแบบนี้คือตัวการทำลายสารอาหารชั้นดีเลยค่ะ ข้อ 2 คือเรื่องผักที่เราคุยกันไปแล้ว คือปรุงแค่พอสุกให้ยังมีความกรอบอยู่ ข้อ 3 คือเลือกใช้วัตถุดิบที่ทนทาน ผักอย่างบรอกโคลี แครอท หน่อไม้ฝรั่ง จะทนความร้อนและรักษาสารอาหารไว้ได้ดีกว่าผักใบเขียวที่บอบบาง และข้อสุดท้ายคือ อุ่นให้ถูกวิธี ใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมและเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่จะทำให้อาหารร้อนพอดี ไม่ใช่อุ่นจนเดือดปุดๆอยู่ในไมโครเวฟ
ชัดเจนมากครับ สรุปคือ ถ้าเราวางแผนดีๆ meal prep ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพมาก ๆ อยู่ดี เอาละครับ เราชนะศึกเรื่องรสสัมผัสและความปลอดภัยไปแล้ว มาถึงศึกสุดท้ายที่ยากที่สุด นั่นคือทำยังไงให้ทั้งหมดนี้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่โปรเจกต์ยักษ์ที่ทำได้ครั้งเดียวแล้วก็เหนื่อยจนยอมแพ้ไป
การจะทำให้มันยั่งยืนได้ หัวใจคือการเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากการทำอาหาร 10 มื้อ มาเป็นการวางแผนอย่างชาญฉลาด เริ่มจากการวางแผนเมนูรายสัปดาห์ค่ะ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ การวางแผนเมนูทั้งสัปดาห์เนี่ย มีเคล็ดลับทำให้มันง่ายขึ้นไหมครับ
มีค่ะ แทนที่จะคิดเมนูที่แตกต่างกัน 10 อย่าง ลองคิดแบบการเตรียมส่วนประกอบหรือ component prep ดูค่ะ เช่น วันอาทิตย์เราแค่ย่างอกไก่จำนวนมาก หุงข้าวกล้องหม้อใหญ่ ๆ และคั่วผักรวมมิตรไว้หนึ่งถาดใหญ่ ๆ พอถึงเวลากินเราก็แค่หยิบส่วนประกอบเหล่านี้มาผสมกัน อาจจะเพิ่มซอสที่แตกต่างกันในแต่ละวัน วันจันทร์เป็นไก่กับซอสเทริยากิ วันอังคารเปลี่ยนเป็นซอสเพสโต้ มันทำให้ไม่น่าเบื่อและยืดหยุ่นกว่าการต้องกินเมนูเดิมๆซ้ำกันค่ะ
โอ้โห นี่เปลี่ยนเกมเลยนะ จากการเป็นพ่อครัวที่ต้องทำอาหาร 10 จาน กลายเป็นเหมือนศิลปินที่ mix and match ส่วนประกอบต่างๆ เข้าด้วยกัน ชอบไอเดียนี้มากครับ แล้วเรื่องการลงมือทำล่ะครับ ผมนึกภาพการต้ม ผัดอบไปพร้อม ๆ กันแล้วเหมือนสมรภูมิในห้องครัวเลยสำหรับมือใหม่มีวิธีเริ่มที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ
<laughs> ไม่ต้องเปิดทุกเตาพร้อมกันก็ได้ค่ะ เริ่มจากสิ่งที่ใช้เวลานานที่สุดก่อน เช่น เอาไก่เข้าเตาอบ ตั้งเวลาไว้ ระหว่างที่รอนั้นเราก็ค่อยมาหุงข้าว ต้มไข่ หรือลวกผัก การทำแบบนี้จะช่วยให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น ไม่วุ่นวายจนเกินไป และพอทำไปสักพักเราจะเริ่มจับจังหวะได้เองว่าอะไรควรทำก่อนหลัง และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายที่หลายคนมองข้าม คือเตรียมภาชนะให้พร้อมค่ะ ไม่มีอะไรจะน่าหงุดหงิดไปกว่าการทำอาหารเสร็จแล้วเพิ่งรู้ว่ากล่องไม่พอ
จริงครับ เป็นขั้นตอนเล็กๆที่สำคัญมาก ก่อนจะจบกันไปมีข้อห้ามเด็ดขาด หรือข้อผิดพลาดร้ายแรงอะไรบ้างนะครับ ที่คนทำ meal prep ต้องระวังเป็นพิเศษ
มีค่ะ ข้อแรกที่ต้องย้ำเลยคือ ห้ามนำอาหารที่ละลายน้ำแข็งแล้วกลับไปแช่แข็งซ้ำเด็ดขาด เพราะทุกครั้งที่อุณหภูมิสูงขึ้นจนน้ำแข็งละลาย คือการปลุกแบคทีเรียที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมาแบ่งตัว การเอากลับไปแช่แข็งอีกครั้งมันไม่ได้ฆ่าเชื้อพวกมันนะคะ แค่ทำให้มันหลับไปอีกครั้ง แต่จำนวนมันเพิ่มขึ้นแล้ว ซึ่งเสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษมาก
โหวันนี้น่ากลัวมากครับ
ข้อ 2 คือ ต้องรู้จักว่าอาหารอะไรที่ไม่เหมาะกับการทำ meal prep เลย เช่น ของทอดที่จะสูญเสียความกรอบไปอย่างถาวร หรือผักสลัดสดๆ ที่จะช้ำและเละ และสุดท้ายคือ คอยเช็คสภาพกล่องของเราเสมอค่ะ ถ้าซีลยางเริ่มเสื่อม หรือพลาสติกมีรอยแตกให้เปลี่ยนทันที เพราะนั่นคือประตูที่เชื้อโรคจะแอบเข้าไปในอาหารของเราได้
ขอบคุณสำหรับคำเตือนครับ ชัดเจนและสำคัญมาก ๆ เลย พอคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันทำให้ผมเห็นภาพเลยว่า หัวใจของ meal prep ที่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่สูตรอาหารที่ซับซ้อนเลย แต่มันคือการวางแผนอย่างชาญฉลาด และความเข้าใจในวิทยาศาสตร์เล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นในกล่องอาหารของเรา
ใช่เลยค่ะ และการวางแผนทั้งหมดนี้ มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่ การที่เรายอมสละเวลาในวันหยุดเพื่อวางแผนอาหารทั้งสัปดาห์ มันเป็นแค่การประหยัดเวลาในวันทำงาน หรือจริง ๆ แล้วมันคือการที่เรากำลังตัดสินใจอย่างมีสติและเด็ดเดี่ยวมากขึ้น ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปในร่างกายของเรา เป็นการดึงอำนาจในการเลือกกลับมาอยู่ในมือเราเอง แทนที่จะปล่อยให้ความเหนื่อยล้าหรือความเร่งรีบในแต่ละวัน เป็นคนตัดสินใจให้
เป็นมุมมองที่ทรงพลังมากเลยครับ ไม่ใช่แค่การเตรียมอาหาร แต่คือการออกแบบสุขภาพและชีวิตของเราล่วงหน้า น่าสนใจจริง ๆ ครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ และถ้าชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนัดดูอิทและแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่อง สามารถกดส่องสินค้าได้ที่ตะกร้าหน้าช่องเลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ